ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดอะไรนะคะน้องปินซาวไห้เหรอ ใช่ไหมป๋าอ่านว่าอะไรซออาวอซาวไม่เอก ซาวฮอไอไฮ เอกให้ซาวไห้เหรอ
ตลาดมอนมั้ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดซาวไฮ่นะคะ เราเดินชมริมน้ำนะคะ เดินริมน้ำ
เราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะน้องปิน
เฮ้ยนี่ไม้ไผ่
ใช่ bamboo wood
ว้าว
A lot of people.
ดอกกระเจี๊ยบต้มมันเริ่ม
What's it? น้องปินกระเจี๊ยบนี่อันนี้น้ำกระเจี๊ยบน้องปินรู้จักกระเจี๊ยบไหมลูกนี่กระเจี๊ยบเห็นไหม เห็นไหมคะนี่คือกระเจี๊ยบ น้ำอ้อยนะคะ มาเจอพี่ What do you want to eat? If you want to eat, you have to tell me. น้องปินอันนี้เรียกว่าพุทรา นี่พุทรา อยากทานไหม ไม่ค่ะ
อยากกินกล้วย
กล้วยเหรอกล้วยหอมน้องยังทานไม่ค่อยได้น้องยังมีอาการแบบ What's it?
มาดูนี่
It's cactus? You don't touch it, you see already, okay?
เป็นเมโลดี้แคทแมว
<laughs> แบมขนแมว yes.
Yes.
เป็นผักพวกปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ดอกไม้ต้นไม้ ในหมู่บ้าน สวยจังเลย Follow Daddy please. Daddy ซื้ออะไรไปดูกัน ข้าวจี่น้อง
เอาป้าไม้กินป่ะ
เอาหนูเอาข้าวจี
เอาสามไม้ค่รับ
เอามา
แม่มาดูนี่เร็ว
ว้าวน้องปิน you see what is jam? What is jam?
แม่มาดูนี่
What is jam?
ไอ้จอ
It's hard.
แม่มาดูนี่เร็ว
ข้าวจี่นะคะ
แม่ดูนี่เร็ว
หาทานยากแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
ดูนี่เร็ว
What do you want to see? What's this?
ดูเดี๋ยวหนูจะใส่ให้ดู
Oh, too small for you. Set them down.
อันนี้อะไรอ่ะ
น้องปินดูที่เหมาะกับน้องปินสิ
เจ
น้องปิน น้องปินไปดูที่เหมาะกับน้องสิ มีเยอะมาก
โอเคไปดู
โมบาย
สวยมาก ดูนี้ดิเอานี้ดิ เฮ้ยกระบอกอยู่นะ
ว้าว What price is this? <laughs> สนใจอันไหนลูก อันนี้ถักเองเหรอคะคุณยาย
มาดูกระเป๋า เฮ้ยหนูเอากระเป๋า
<laughs>
หนูจะเอา
ได้ไหม ได้อะไรบ้าง
อันเนี้ย
มีเจ้าแบร์ด้วยนะ มีหมวกแบร์ด้วยนะ
แล้วเป็นเอาอันเนี้ย
เท่าไหร่อันเนี้ย ไปดูหาของขนมทานก่อนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของพื้นบ้านนะคะ
เจอกันอีกแล้วนี่
สมุนไพร
เล็กมันอยู่นี่
จ้าพี่อยู่นี่ ใช่แล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
Melon is melon. You can try. It's good.
อร่อยมาก
ไปต่อป๊าป๊าอยู่นู่น <laughs> บายบายค่ะ ก็มีเพลงให้ฟังนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำกลั่นโป่งฟ้า โอ้เป็นน้ำกลั่นนะคะ ทานด้วย ฟรีนะคะ
แล้ววันหนึ่งก็คิดว่าฉันก็คือรอไม่รอไม่ฝันต่อไปวันนั้นเป็นวันที่ฉันเข้าใจและเห็นความจริง ถ้าเราไม่รอ
คะซื้อได้เลย อยากทานอะไรลูก
อันนี้
ตามใจน้องเลย โอ้กล้วยไข่น้องอยากทานกล้วยไข่นะคะน้องปินชอบทานกล้วยไข่
ตามราคาเลยจ้ะ
30ครับ
ป้าไปทางนั้นกันค่ะ
ไก่ไส้อั่ว20 บาท อันนี้60 บาทไก่ล้วน
ขายไงครับ ชุดละ20 บาทครับ
ขนมอะไรคะ
ขนมต้มครับมีไส้ใส่ไส้ครับ
ขนมต้ม อ๋อ20 บาทเอง ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ มีหลายอย่างเลย บายบาย เอาป้าผูกผม น้องสตรอเบอรี่เท่าไหร่คะแบบนี้
19 บาทค่ะ
นี่เอาปะ เอาสีชมพูเหรอ
จะเอาสีนี้ สีนี้ก็มีนะ นี่ เอาไหม
สตรอเบอรี่ชมพู มีไหมคะ ไม่มี
สตรอเบอรี่สีชมพูเดี๋ยวหนูหาให้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
อันนั้นน้องเขาจะเอาไปที่บ้านเหรอ ไอจะแขวนกระเป๋าเลยลูก อันไหนน้องเอาอันนึงหมามาให้อันนึง อันนี้ไม่มี ไม่ม
ไม่มีนะคะ
ี เร็วไปรับของพี่ก่อน อ่ะน้องอ่ะ พี่ผัดตามเพจด้วย โอเคค่ะ บาย ค่ะ บ๊ายบาย
ทำไมพี่แม่ถ่ายรูปพี่เขาด้วยอ่ะ ทำไมแม่ต้องถ่ายรูปพี่เขาด้วยอ่ะ
ไปตามป๊าไปค่ะ ใครคะ สวัสดีค่ะ
อ่าไปไหนเนี่ย เออลุงออฟอ่ะเรียกลุงออฟเนี่ยวันนี้เรียกลุงออฟเลยอ่ะ ฮะ
เห็นของเล่นที่มืออะค่ะลุงออฟ
ไหนดูดิดูหน่อย
ขนมกล้วยขนมมัน มะขามดอง อันนี้คืออะไรอะป๊า
ไม้หอมอ่ะ
เอาไปทำอะไรอะ
หรือว่าไปจุดให้มันเป็นกลิ่น
อืม กระเดาเห็ด
ไหนอะ
น้องมาถ่ายคลิปให้น้องบอก อ๋อนี่คือปาร์ค
มันมาไป
อ่ะไป ป้าเขี่ยงไหม
ไปไหน แม่ ป้า
ตัวอะไรอีกอะ
ตุ๊กตาได้
อะไรอะคะ
น่ารักไหม
What price is this? You see what price?
I love him. มีแค่
มีเหมียวเหมียวด้วยนะน้อง
ไหน
น่านเหมียวเหมียว
ไหน
ข้างเนี้ยน่ะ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  เห็นไหม
เฮ้ยมีคิตตี้ด้วย
เอาไหมคะตัวนี้อ่ะให้พี่ใส่ถุงให้เลยค่ะ
นะครับน้อยมากเลยที่เราจะดูข่าวจากทีวี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมน่ารักมากเลย
ขอบคุณคุณพี่เลยครับ
หยอด20นี้ขอให้ได้กลับคืนไป20 ล้านเลยนะครับ
สาธุค่ะ
มีใครอยากได้100 ล้านไหม
เรา
ล้อเล่นนะครับผมแซวๆนะครับ
น้อง you see picture สวยนะ สวยไหมคะ Oh, what's this? What's this? What's this? What is animal?
Oh my mommy.
What?
See cat? Cat, cat.
Yeah.
ดูก่อนนะเอาเปล่า
ทานนี่หรือว่าจะทานในรถ โอเค
ว่าพี่เขาจะไปส่งของ
ให้พี่ไปส่งลูกค้ากันก็ได้ค่ะ
Everybody, everybody, everybody,
น้องปินได้อะไรมาคะ
everybody.
น้องปิน
ว่าเราจะซื้อกุ้งเผา
ได้ตุ๊กตา
ที่ไหนอะคะ
ขากลับไง
ได้
เส้นสุพรรณที่ ครับขอบคุณครับ